แต่ว่าก่อนถึงวันที่ 4 มีนา วันที่ 1 มีนานี้ผอ.ชัยวัฒน์นัดหลายหน่วยงานลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่เขาใหญ่นะครับเดี๋ยวไปชมคลิปผอ.ชัยวัฒน์
อืม
กันครับ
แต่ต้องขอขอบคุณจิตวิญญาณของพี่สืบนาคเสถียร
ครับ
นะครับที่ท่าน ยอมตายนะ เพื่อให้โลกรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคม แล้วมันก็จะมาเกิดในช่วงนี้อีก นะครับก่อนผมจะตายเนี่ยผมก็สู้เต็มที่ นะครับก็เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมันเขาทำป่าเขาใหญ่ได้ในป่าทั้งประเทศเนี่ยไม่ต้องพูดถึงวันนี้ป่าทั้งประเทศ156แห่ง142แห่งแจ้งไปแล้วก็คือ 203,000 ไร่ ที่ซ้อนทับอยู่
อ่า ครับ
นะครับ ของกรมที่ทหารอ้างมา แล้วก็ของกรมพัฒนาดินอ้างมาแล้วก็สปก.อ้างมา มันเป็นแผนที่ที่ไม่มี มันมีแต่เส้นที่ขีดตกท้องช้างเข้าไป
อืม
แต่ก็ไม่ได้มี หมุดไม่มีพิกัด ไม่มีแนวเขตรังวัดไม่มีอะไรเลยแต่เอากระดาษมาเถียงกับเรา
ครับ อืม
ทั้งที่เรามีงบประมาณมีหมุดมีอะไรต่างๆ200 เมตรเราปักทุกตลอด
อืม
ผมเลยถามว่าเอาแล้วแนวของสปก.มีไหม แนวสปก.มีหมุดไหม
อืม
นะครับแนวสปก.ไม่มีหมุดเนี่ยเอากระดาษแผ่นนี้มาบอกผมแหละครับเนี่ย
อ่า
นี่ครับนี่แนวสปก.เป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
นี่เหรอ
อืม แค่นั้นใช่ไหมครับพอ
ของเรามีหมุด
อืม
มีหลักฐานหมดอะแต่บอกว่าแผนที่ที่ขีดตกท้องช้างอย่างนี้มาคือแนวที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือคุณจะมาบอกว่าผมจะทำตรงไหนก็ได้อย่างนั้นเหรอ
อืม
เพราะว่าป่าคือป่าวันนี้ เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกคนทำงานหนักและเหนื่อย ที่ผมเรียนนะครับเขาทำงานเนี่ย 4-5 คืน 7 คืน 10 คืน นะครับเดือนหนึ่งอาจจะกลับบ้านไม่ถึง10 วัน
ครับ
นะครับกลับมาเห็นลูกเมียเนี่ยไม่ถึง10 วันนะครับแต่วันนี้คืนนี้เนี่ยสปก.ไปแปะในป่าโดยเฉพาะป่าเขาใหญ่เนี่ย
อืม
มันเขาทำป่าเขาใหญ่ได้ในป่าทั้งประเทศเนี่ยไม่ต้องพูดถึงวันนี้ป่าทั้งประเทศ156แห่ง142แห่งแจ้งไปแล้วก็คือ 203,000 ไร่ ที่ซ้อนทับอยู่
อ่า ครับ
นะครับ ไปดูที่ห้วยขาแข้ง นะครับ ให้นักข่าวไปติดตามเลยนะครับ 10,000 กว่าไร่ครับ
อืม ครับ
ห้วยขาแข้งที่เป็นมรดกโลกเนี่ย10,000 กว่าไร่เราคิดดูแล้วกันว่าห้วยขาแข้งยังโดนแล้วนับภาษาอื่นๆแล้วจะรอดไหม
อืม
ครับคือวันนั้นเนี่ยเราก็คือเราลงไป 3-4 วันเนี่ยเราไม่เห็นช้างแต่เราเห็นร่องรอยเขาทุกวัน
ครับ
แต่เผอิญวันนั้นเนี่ย ผม ก็เชื่อ ในบรรดา สัตว์ป่าต่างๆ
ครับ
ที่เขารู้ว่าเขา ต้องทวงสิทธิ์ของเขาคืนมานะครับเพราะนั้นพี่ดวนวันนั้นออกมาเนี่ยเราตกใจทุกคน
ครับ
แล้วมันเป็นอะไรที่เราอะไรอ่ะเราปลื้มใจนะ
อืม
ว่า อยู่ดีๆท่านก็ออกมาแล้วออกมาเนี่ยดูอาการของเขาเนี่ยคือไม่ได้ก้าวร้าวอะไรเลยคือเหมือนว่า ให้ยอมเถอะตรงนี้เป็นที่ของเขาเขาทำกินอยู่เขาอยู่กินอยู่เขาใช้ประโยชน์อยู่
เออ
นะครับคุณยังมาออกสปกให้ละไอ้ประทับที่ของเขาอยู่เนี่ยแล้ว เนี่ยดูสิครับลักษณะของพี่ดวนเนี่ยมัน ไม่ได้ก้าวร้าวอะไรเลย นะครับเขาอยู่อย่างสงบ
อืม ครับ
แต่คนนี่แหละนะครับที่มันใจร้ายไปบุกรุกที่ดินของเขาแล้วก็วันหนึ่งก็มาบอกว่าช้างไปบุกรุกที่ของชาวบ้านแล้วก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแล้วก็ต้องมาชดเชยอะไรต่างๆอันนี้คือปัญหาที่
อ่า
มันต้องพูดถึง
ครับ
โดยเฉพาะพี่ด้วนเนี่ย ผมว่าวันนั้นเข้ามาปรากฏตัวเป็นวันเวลาที่ถูกต้องถูกเวลาพอดีเพิ่งมาทราบระเบียบตัวใหม่ว่าสปก.ไม่ต้องขออนุมัติผู้ว่า
อืม
นะครับสปก.เซ็นได้เลย
อืม
ออกมาโดยต้องมาถามผู้ว่าผู้ว่าก็ไม่รู้ด้วยครับว่าคุณจะออกกี่ฉบับกี่ใบ
ครับ
นะครับ อันนี้ต้องขอโทษผ่านรายการด้วย แล้วอำนาจตรงนี้ตัวระเบียบตรงนี้
อืม
คุณเขียนมาได้ยังไงเพราะว่าคุณจะออกพื้นที่ของใครตรงไหนคุณเขียนได้เลย โอ้โหดูไม่ต้องไปถามใครเลยเด็กเนี้ย มันยิ่งใหญ่มาก
อืม
ระเบียบเนี้ยผมบอกเลยครับว่า ถูกผมฟ้องแน่ นะครับผมฟ้องศาลปกครองอยู่แล้วถ้าระเบียบคุณเขียนมาแล้วคุณทำดำเนินการมาใครคนเขียนใครคนร่างและระเบียบนี้เห็นชอบจากใคร
อืม ครับ
นะครับระเบียบเนี้ยต้องถูกซักฟอก
อืม
ครับ
อืม
คุณให้ ที่ทำกินของราษฎรเพื่อทำกินนะ
อ่า
วัตถุประสงค์เดิมเนี่ยเพื่อทำกินมีที่ทำกินไม่โยกย้ายถิ่นฐานไม่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือ
ครับ อืม ครับ
แต่วันนี้คุณแก้ตัวนี้เพื่อที่จะให้กลุ่มทุนเนี่ยสามารถจับคู่กับคุณเพื่อทำเกษตรได้
โอเค อ่า
มันเป็นช่องทางที่จะให้กลุ่มทุน สีเทามาไหมแต่วันนี้คุณกลับ ไปบอกว่ามันอยู่ในสปก.
อืม
แล้วกรมแผนที่ทหารก็บอกอยู่ในสปก.อะไรแค่ผม มันผิดหวังนะผิดหวังว่า
อืม
เราเป็นราชการต้องทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต้องมีความเป็นมืออาชีพ นะครับเราต้องนำเสนอในสิ่งที่มันเป็น ในสิ่งที่ถูกต้อง ต้องเป็นกลาง
อืม
นะครับจะมาตัดสินโดยที่ไม่มองพยานแวดล้อมอะไรเลยเนี่ย มันไม่ได้นะครับไม่งั้นประชาชนจะพึ่งใครล่ะ
ห่วงว่าอีก7 เดือนผอชัยวัฒน์จะเกษียณเนี่ยหลังจากนั้น7 เดือนเนี่ยผอชัยวัฒน์มี plan หรือยังว่าจะ ทำภารกิจไหนต่อหรือว่าจะขับเคลื่อนเรื่องอะไรต่อครับ
คือ คนเรามันคาดเดาไม่ได้พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่อยู่ก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ผมต้องทำให้ดีที่สุดสิ่งที่ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคน
ครับ
คงมีใจในเรื่องของการอนุรักษ์และผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ทุกกระแสทุกชาวบ้านทุกชุมชนเนี่ยออกมาร่วมกันเนี่ยอนุรักษ์ป่า
อืม
นะครับผมว่ามันก็เป็นกระแสหนึ่งแต่ต้องขอขอบคุณจิตวิญญาณของพี่สืบนาคเสถียร
ครับ
นะครับที่ท่าน ยอมตายนะ
อืม
เพื่อให้โลกรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมแล้วมันก็จะมาเกิดในช่วงนี้อีก นะครับก่อนผมจะตายเนี่ยผมก็สู้เต็มที่
อืม
นะครับก็เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ผอ.ชัยวัฒน์บอกพรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
อืม
ก่อนจากโลกนี้ไปเนี่ยสู้เต็มที่แน่นอนแล้วก็ยอมรับว่าผิดหวังด้วยวันที่
ค่ะ
แถลงว่ากรมแผนที่ทหารบอกว่าตรงจุดนั้นเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานนะครับแต่ยืนยันว่าสู้แน่วันที่ 1 มีนาลงพื้นที่แน่นะครับแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
ทั้งฝ่ายคนแกก็เดินไปนะก็สู้ตามช่องทางกฎหมายตามอะไรก็ว่าไปของผอ.ชัยวัฒน์นะครับ
อืม